ที่อำเภอเจียงของจังหวัดเจียงไฮ้นี่ก็ปลูกสับปะรดเยอะแยะมากมายนะเจ้าเอาแต่หัวมาทำประโยชน์ส่วนใบตัดทิ้งเรี่ยราด ทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม พี เอ็ม สองจุดห้า พิราชก็เลยมีแนวคิดเอาใบสับปะรดมาแปรรูปเป็นสินค้าทำให้ในกลุ่มชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เขาจะแบ่งกลุ่มในเรื่องของการทำงานนะเจ้ากลุ่มที่หนึ่งนะเจ้าเป็นกลุ่มปลูกนะคะเขารับซื้อจากเกษตรกรกลุ่มชาติพันธุ์มงกิโลละห้าบาทในหนึ่งไร่เนี่ยเท่ากับ ห้าพัน กิโลนะเจ้าเพราะฉะนั้นในกลุ่มชุมชนของชาติพันธุ์มงจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะเจ้า กลุ่มที่สองนะเจ้าก็เป็นกลุ่มที่สางเส้นใยกลุ่มสางเส้นใยนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุนะเจ้า กลุ่มที่สามก็คือจะเป็นกลุ่มที่ย้อมเส้นด้ายก็ได้ย้อมสีธรรมชาติสีธรรมชาตินี่เขาก็จะเก็บจากสวนในชุมชนนะเจ้า กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มทอผ้านะเจ้ากลุ่มทอผ้านี่มาจากกลุ่มชุมชนผู้สูงอายุนะแล้วก็ลายอัตลักษณ์ที่สวยงามของอำเภอเชียงของก็คือลายน้ำไหลนะเจ้าเขาก็ยังมีลายที่มันเป็นโมเดิร์นเพิ่มมากขึ้นนะเจ้าเขาสามารถที่จะแปรรูปได้ตามออเดอร์ของลูกค้าได้เลยเพราะว่าเขาเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำค่ะ นอกจากเขาจะมีเสื้อผ้าแล้วนะเจ้าเขาก็ยังมีเป็นพวกกระเป๋าเฟอร์นิเจอร์เนาะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ค่ะเพิ่มมูลค่าให้กลุ่มชุมชนได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยขยายในเรื่องของการทำงานมากเพิ่มมากขึ้นนะเจ้าสิ่งที่เขามีองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเจ้าเขาได้มาจากมหาลัยนะเจ้าเขามาร่วมพัฒนา product ของเขาเป็นอย่างดีคือความรู้ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเส้นด้ายพัฒนาในเรื่องของสีสันเพิ่มมากขึ้นนะเจ้า ส่วนของวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่เขาคัดสรรมาอย่างดีวัตถุดิบมีอยู่ในชุมชนและคนอยู่ในชุมชนเป็นคนทำงานนะเจ้า แบรนด์ปานาดมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาร่วมกันระหว่างผู้สูงอายุวัยกลางคนแล้วก็เด็กๆที่ในชุมชนของเฮาเนี่ยมาก่อให้เกิดรายได้อาชีพและก็สิ่งที่เฮาเห็นก็คือภาพที่สวยงามในเรื่องของคุณภาพสินค้าสู่ความยั่งยืนแน่นอนเจ้า